ยูจิคือนิ้วสุดท้ายของสุคุนะจริง ๆ หรือเปล่าดีเจ้าแล้วครับ ก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงว่ายูจิคือนิ้วสุดท้ายหรือว่านิ้วที่ 20 ของสุคุนะจริง ๆ หรือเปล่านะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามีคนเนี่ยเคยเม้นมานะครับผมและผมอ่านเจอว่ายูจิเนี่ยคือนิ้วสุดท้ายของสุคุนะนะครับซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็ถ้าใครสนใจเรื่องเสื้อชอบเสื้อแนวนี้สไตล์นี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามที่แฟนเพจได้เลยนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับผมต้องบอกก่อนว่านิ้วสุคุนะเนี่ยอันนี้เดี๋ยวขอเกริ่นนำก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้รู้นะครับผมคือสุคุนะเนี่ยเป็นผู้ใช้คุณไสยเมื่อ 1,000 ปีนะครับผมแล้วก็กลายมาเป็นวิญญาณคำสาปเนาะซึ่งแน่นอนนะครับว่าเคนจาคุเนี่ยเป็นคนตัดแบ่งวิญญาณนะครับผมออกเป็น 20 นิ้วนะครับให้ทำกลายเป็นวัตถุต้องสาปนะครับแล้วก็เดินทางข้ามเวลามาสู่อนาคตนะครับเพราะว่าวัตถุต้องสาปนี้เนี่ยทำลายไม่ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าพอมาปุ๊บเนี่ยมันก็กระจัดกระจายใช่ไหมโดนวิญญาณคำสาปกินไปบ้างนะครับผมอยู่กับโรงเรียนไสยเวทบ้างนะครับอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่นะครับผมหรือว่าอยู่ประจำจุดต่างๆนะครับผมของสถานที่ที่ดูเหมือนจะมีพวกพลังงานคำสาปเยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็อย่างที่เมกุมิเขาได้พูดกับยูจิไปในตอนแรกแหละครับว่าจำพวกโรงเรียนหรือว่าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกโรงเรียนเนี่ยก็จะเก็บวัตถุแบบว่าของขลังนะครับผมวางไว้จุดต่างๆนะครับเพื่อที่จะป้องกันนะครับผมพวกวิญญาณคำสาปเนี่ยเข้ามานะครับผมซึ่งแน่นอนว่านิ้วสุคุนะเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในของขลังที่โรงเรียนยูจินั้นเนี่ยได้มีการเก็บแล้วก็วางไว้เพื่อป้องกันโรงเรียนนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเข้าใจกันใช่ไหมซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับผมของนิ้วสุคุนะในช่วงต้นๆนะครับผมแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านยูจินะครับผมกินเข้าไปนะครับเพราะว่ามีวิญญาณคำสาปเนี่ยโจมตีนะครับผมต้องการที่อยากจะได้รับพลังงานคำสาปเนาะซึ่งหลังจากนั้นก็เป็นเนื้อเรื่องตามที่ทุกคนได้ดูมาเลยนะครับผมเราไม่ขอพูดก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะครับแล้วก็ไม่ได้เข้าประเด็นสักทีซึ่งประเด็นของเราเนี่ยคือการที่ว่ายูจิเป็นนิ้วที่ 20 ไหมนะครับผมถามว่ามีโอกาสทั้งเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวลองดูก่อนว่าโอกาสที่เป็นไปได้เนี่ยมันจะมีจุดตรงไหนที่พอจะแบบเชื่อมโยงแล้วก็อ้างอิงได้บ้างนะครับผมต้องบอกก่อนว่านิ้วสุคุนะเนี่ยถ้าวิญญาณคำสาปกินโดยปกตินะครับผมคือถ้าวิญญาณคำสาปปกติแดกเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่ทำอะไรมากมายใช่ไหมแล้วก็ตัวของสุคุนะเองเนี่ยก็จะไม่โผล่มานะครับเพราะว่าวิญญาณคำสาปปกติแล้วเนี่ยมันไม่สมควรนะครับผมหรือว่าถ้าจะพูดแบบว่าหยาบคายหน่อยก็คือมันเนี่ยไม่มีคุณสมบัติพอนะครับที่จะเป็นภาชนะให้กับสุคุนะนะครับแน่นอนว่าพอมันไม่มีคุณสมบัติเนี่ยมันก็เลยทำให้จิตวิญญาณของสุคุนะเนี่ยจะไม่ตื่นขึ้นนะครับผมจากพวกวิญญาณคำสาปพวกนั้นนะครับซึ่งไอ้พวกนี้มันก็ไม่เหมาะที่จะเป็นภาชนะให้กับสุคุนะใช่ไหมแล้วมันก็ยังมีอีกจำพวกหนึ่งนั่นก็คือภาพวาดมรณะนะครับผมหรือว่าพวกโชโซนะครับไอ้พวกนั้นเองเนี่ยก็มีการเปิดเผยเหมือนกันนะครับแต่จะเปิดในมุมมองของยูจิแต่เราก็สามารถอ้างอิงได้แหละคือถ้ายูจิกินพวกภาพวาดมรณะนั้นเข้าไปเนี่ยเหมือนว่าภาพวาดมรณะนั้นเนี่ยก็จะไม่ปรากฏขึ้นมาในตัวยูจินะครับผมแล้วก็จะตายหายไปนะครับเหลือทิ้งไว้แต่พลังงานคำสาปรวมถึงว่า ถ้ายูจิกินเข้าไปหลังจากที่กินนิ้วสุคุนะนะครับสุคุนะเนี่ยก็จะฆ่าพวกมันทิ้งนะครับผมแล้วก็เหลือไว้เพียงแต่พลังงานคำสาปเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมว่ายูจิเนี่ยถูกสร้างขึ้นมานะครับผมให้เป็นภาชนะของสุคุนะแน่นอนว่ามันถูกเปิดเผยมาแล้วว่ายูจิเนี่ยคือมีหน้าที่เป็นภาชนะนะครับแล้วก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรแบบว่าเฉพาะเจาะจงนะครับคือพูดง่ายๆคือถ้ายูจิแล้วก็สุคุนะยังอยู่แน่นอนว่าโซ่แห่งวิญญาณคำสาปเนี่ยมันก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับและยูจิเนี่ยถือว่าเป็นพายุของยุคสมัยใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ชัดเจนเนาะแล้วมันก็อาจจะทำให้หลายคนเนี่ยคิดว่ายูจิเนี่ยเป็นนิ้วที่ 20 ของสุคุนะหรือเปล่านะครับจุดเชื่อมโยงอยู่ตรงไหนคือยูจิเนี่ยเป็นลูกของคาโอริใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าคาโอริเนี่ยก็เป็นคนที่ตัวของเคนจาคุนั้นเนี่ยไปสิงอยู่แต่เราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเคนจาคุนั้นเนี่ยมันไปทำอะไรนะครับทำไมยูจิเนี่ยถึงกลายเป็นภาชนะได้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเข้าสู่การอ้างอิงแล้วนะครับผมคือต้องบอกกันว่าพวกโชโซเองเนี่ยก็เป็นผลงานที่ตัวของเคนจาคุเนี่ยทดลองเช่นเดียวกันนะครับผมโดยที่ทดลองเนี่ยใส่เลือดของโนริโทชิคาโมะเข้าไปเห็นว่าตัวของพวกโชโซเนี่ยมันก็เลยได้ใช้วิชาคุณไสยเกี่ยวกับเลือดได้นะครับผมตรงนี้ก็คือชัดเจนมากๆเนาะซึ่งเราต้องบอกก่อนนะครับว่าทำไมพวกโชโซถึงกลายเป็นผลงานที่ล้มเหลวนะครับต้องบอกว่าแม่ของโชโซหรือว่าผู้หญิงที่มีองค์ประกอบพิเศษที่สามารถท้องกับวิญญาณคำสาปได้นะครับก่อนที่เขาจะเจอกับโนริโทชิคาโมะที่ณเวลานั้นเนี่ยเป็นเคนจาคุใช่ไหมเขาได้ท้องกับวิญญาณคำสาปนะครับผมแน่นอนว่าทางด้านตัวของผู้หญิงคนนี้เนี่ยได้อุ้มลูกไปด้วยนะครับบวกกับว่าถ้าตัวของเคนจาคุมันเป็นคนนะครับผมแยกวิญญาณของสุคุนะจริงๆเนี่ยมันก็น่าจะรับรู้นะครับว่าตัวของสุคุนะเนี่ยต้องหาภาชนะนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะลองกับไอ้พวกโชโซแล้วหรือว่าพวกเด็กที่เกิดมาจากผู้หญิงคนนี้แล้วนะครับผมแต่จิตวิญญาณของเด็กพวกนี้ถูกสุคุนะฆ่าตายนะครับผมคือไม่เป็นผลนั่นเองนะครับผมและหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยแล้วมันจะมาเอานิ้วเนี่ยรวมกับยูจิยังไงหรือว่ายูจิจะเป็นนิ้วที่20ยังไงถูกไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าการที่จะสร้างคนคนหนึ่งนะครับให้เหมาะกับภาชนะกับอีกคนนึงเนี่ยมันก็ต้องใช้องค์ประกอบของคนคนนั้นนะครับผมอย่างเช่นพวกโจโซอย่างเงี้ยเคนจาคุเนี่ยต้องการให้พวกมันเนี่ยใช้เลือดนะครับผมหรือว่าใช้วิชาคุณใส่เลือดก็ใส่เลือดของโนริโทชิคามุเข้าไปใช่ไหมพวกมันก็สามารถใช้วิชาคุณใส่เลือดได้ยูจิเองเนี่ยผมมองว่ามันก็มีเหตุผลที่เคนจาคุเนี่ยอาจจะเอาส่วนประกอบนะครับผมของตัวสุคุนะเนี่ยมาหลอมรวมกับยูจินะครับผมแต่คิดว่าส่วนประกอบที่หาง่ายที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นนิ้วนะครับเพราะว่าไอตัวมัมมี่สุคุนะเนี่ยมันยังคงอยู่ในถ้ำใช่ไหมตอนนั้นเคนจาคุน่าจะไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นนะครับน่าจะเป็นนิ้วที่แบบว่าหาได้ทั่วไปนะครับผมเพราะว่านิ้วสุคุนะเนี่ยมันกระจายกันอยู่นะครับผมตรงนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมอันนี้เนี่ยคือผมมองว่ามันง่ายสุดแล้วนะครับผมสำหรับการหา DNA ของสุคุนะนะครับผมก็เลยมองว่าการที่จะให้ยูจิเป็นนิ้วที่ 20 สุคุนะนะครับผมมีอยู่ 2 ทางนะที่ผมคิดได้คือ 1 เลยนะครับจับตัวของยูจิที่คลอดมาใหม่ๆนะครับผมให้หลอมรวมกับ DNA นะครับผมตั้งแต่เกิดเลยนะครับเหมือนกับที่โอโลนะครับใครเคยดูนารูโตะเนี่ยก็จะรู้นะครับโอโลเนี่ยมันเอาเด็กทารกมานะครับแล้วก็ลองมาทดลองนะครับผมกับ DNA ของโฮคาเงะรุ่นที่ 1 เห็นปะเด็กที่ทนไม่ไหวเนี่ยก็จะตายนะครับส่วนเด็กที่ทนไหวเนี่ยก็จะเหลือรอดมานะครับผม1คนนั่นก็คือหัวหน้ายามาโตะซึ่งแน่นอนว่ายูจิอาจจะเป็นในกรณีนั้นหรืออีกในกรณีหนึ่งผมถามแม่มาเลยนะคือถ้าคนท้องเนี่ยกินอะไรเข้าไปนะครับเด็กก็จะกินด้วยแน่นอนว่านิ้วสุคุนะเนี่ยมันเป็นพิษใช่ไหมคนส่วนใหญ่ถ้าไม่มีภูมิต้านทานหรือว่าถ้าไม่เหมาะสมเป็นภาชนะเนี่ยก็อาจจะตายนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าคาโอริเองเนี่ยก็น่าจะตายนะครับผมถ้าได้กินนิ้วสุคุนะเข้าไปเนาะแต่อย่างที่เราเห็นนะครับว่าเคนจาคุเนี่ยมันเข้าไปครอบครองร่างตัวของคาโอริอยู่นะครับผมก็คิดว่าคาโอริเนี่ยน่าจะตายไปแล้วหลังจากที่ตัวของเคนจาคุมันยัดนิ้วเข้าไปนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าถ้ายูจิหลอมรวมกับนิ้วนะครับผมตั้งแต่อยู่ในท้องเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันแล้วก็ตัวของเคนจาคุเนี่ยก็คืออยู่ในร่างจนยูจิเกิดอะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอรับการเปิดเผยนะครับแล้วก็จุดที่น่าสนใจว่ายูจิเนี่ยจะเป็นนิ้วที่ 20 ของสุคุนะเนี่ยมันก็จะมีในตอนแรกนะครับผมที่ยูจิเนี่ยเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนเจอนิ้วสุคุนะนะครับซึ่งถ้าใครได้ดูนะครับผมหรือว่าถ้าใครได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสุคุนะนะครับผมต้องบอกก่อนว่าข้อมูลเกี่ยวกับสุคุนะเนี่ยสำคัญสามารถเอามาอ้างอิงได้นะคือที่โกโจบอกนะครับผมว่าทางด้านตัวของยูจินั้นเนี่ยจะสามารถเป็นเรดาร์นะครับผมสำหรับการตามหานิ้วสุคุนะเนาะแต่อันนี้เนี่ยมันเป็นการคาดการณ์ที่ผิดนะครับคือสุคุนะจะทำมันนะครับผมเพื่อที่จะทวงพลังของเขากลับคืนมาเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าแบบว่าเขาไม่คิดที่จะทวงพลังเนี่ยเขาก็จะไม่ทำนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าการที่ยูจิเจอนิ้วนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าการดึงดูดของพลังก็ได้นะครับเพราะว่านิ้วอยู่มานานใช่ไหมแล้วก็ไอชุมรมเรื่องลึกลับนี้เนี่ยมันก็อยู่มานานมันก็ยังไม่เจอกันเลยนะครับแต่ยูจิเป็นคนไปเจอมาเนาะถือว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องดูนะครับนั่นก็คือเรื่องพละกำลังแล้วก็เรื่องความเร็วของยูจินะครับผมคือถ้าเป็นผู้ใช้คุณไสยเนี่ยก็จะนำพลังไสยเวทใช่ไหมมาผนวกเข้านะครับผมกับร่างกายนะครับเพื่อที่จะเพิ่มพลังทางกายภาพไอ้ส่วนตรงนี้นะครับแต่ยูจิเนี่ยคือมีพลังทางกายภาพมาก่อนที่จะเป็นผู้ใช้คุณไสยใช่ไหมซึ่งน่าจะเป็นการที่ว่าเป็นพลังของนิ้วสุคุนะนะครับที่มันหลอมรวมเข้ากับร่างยูจิตั้งแต่แรกนะครับผมยูจิถึงได้มีพละกำลังเหนือกว่าคนปกติทั่วไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของความเร็วด้วยนะครับคิดว่าน่าจะเป็นพลังงานคำสาปแหละที่เสริมร่างกายของยูจิได้ถึงขนาดนี้นะครับแต่แค่ยูจิมันไม่รู้ตัวเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยคือ การวิ่งสวนกันของเมกุมิแล้วก็ยูจินะครับผมจริงๆเนี่ยเมกุมิเนี่ยมันได้พูดออกมาแล้วใช่ไหมว่ามันตามกลิ่นอายของตัวสุคุนะนะครับผมแต่พอยูจิส่งกล่องมานะครับมันเหลือแค่กล่องนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองดีๆนะแค่กล่องเดียวเนี่ยมันไม่สามารถทำให้เมกุมิเนี่ยถึงกับ stun ได้ถึงขนาดนั้นแน่นอนนะครับผมซึ่งถ้าใครได้ดูเนี่ยก็จะเห็นนะครับผมว่าทางด้านตัวของเมกุมิเองเนี่ยคือ stun ไปเลยนะครับหลังจากที่ยูจิเนี่ยวิ่งผ่านไปนะครับแล้วก็เป็นแบบว่าออร่าแบบค่อนข้างที่จะชั่วร้ายเนี่ยโผล่ขึ้นมาเลยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่อาจารย์เนี่ยเขาอยากจะบอกหรือเปล่าว่ายูจิเนี่ยเป็นหนึ่งในนิ้วของสุคุนะนะครับผมเพราะว่ามันมีกลิ่นอายค่อนข้างที่จะรุนแรงเนาะซึ่งมันก็จะไปตรงกับที่ตัวของอีเอรินะครับเขาได้บอกกับยูจิหลังจากที่สุคุนะเนี่ยออกจากร่างยูจิไปแล้วนะครับเขาได้บอกว่าสถานะร่างกายของยูจิตอนนี้ที่ไม่มีวิญญาณของสุคุนะแล้วนะครับผมเหมือนกับเป็นวัตถุต้องสาปมากกว่านะครับที่เคลือบไปด้วยพลังของสุคุนะนะครับตรงนี้เนี่ยก็ยิ่งมีโอกาสสูงเลยที่ยูจิเนี่ยจะถูกบ่งบอกว่าเป็นนิ้วของสุคุนะนะครับผมอาจจะนิ้วแรกหรือว่านิ้วสุดท้ายนะครับผมแต่ถ้านับในตอนนี้คือเป็นนิ้วสุดท้ายนะครับเพราะว่านิ้วสุดท้ายนั้นเนี่ยตัวของสุคุนะไม่ได้กินเข้าไปนะครับผมเพราะว่าเขาใช้กะโหลกมัมมี่กินเข้าไปแทนนะครับผมซึ่งก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับจุดที่พอจะเป็นไปได้นะครับส่วนจุดที่เป็นไปไม่ได้นะครับอย่างที่ตัวสุคุนะเขาได้บอกไปแหละว่าเขาเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าโกโจเนี่ยจะเป็นคนเก็บนิ้วสุดท้ายเอาไว้นะครับเพื่อที่จะแบบว่าต่อรองไม่ให้โรงเรียนนั้นเนี่ยประหารยูจินะครับผมแต่ตอนนั้นเนี่ยสุคุนะบอกว่าอาจจะนะครับผมซึ่งมันก็ไม่แน่นอนใช่ไหมซึ่งมันก็จะไปจุดที่หลายคนเนี่ยมองไปในตอนแรกนะครับที่ตอนที่ยูจิกินนิ้วครั้งแรกเลยใช่ไหมแล้วสุคุนะเนี่ยยึดร่างยูจิไม่ได้นะครับแล้วสุคุนะบอกว่าเฮ้ยไอเด็กนี่เนี่ยมันเป็นใครนะครับหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นหนึ่งในนิ้วของสุคุนะจริงๆทำไมสุคุนะไม่รู้นะครับตรงนี้เนี่ยขออ้างอิงนะครับผมจากในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะครับผมที่ตัวของวอลเดอมอร์เนี่ยเขามีการทำฮอคัสใช่ไหมซึ่งแฮร์รี่เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในฮอคัสของเขาเหมือนกันนะครับวอลเดอมอร์เองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแฮร์รี่เป็นฮอคัสนะครับผมคือไม่ได้ตั้งใจที่จะทำนะครับแต่คิดว่าเคนจาคุเนี่ยมันตั้งใจที่จะทำตัวของยูจินั่นแหละแต่ตัวของสุคุนะเนี่ยน่าจะไม่รู้นะครับผมในตอนแรกเนี่ยถึงไม่รู้ว่ายูจิเนี่ยเป็นใครนะครับและเขาเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าเขาอยากรู้ใช่ไหมว่าไอเด็กนี่เนี่ยมันเป็นใครทำไมเขายึดร่างมันไม่ได้นะครับผมแต่พอในตอนที่ 214 สุคุนะได้สู้กับยูจินะครับสุคุนะเนี่ยก็พูดออกมาเลยนะครับว่าเคนจาคุแกต้องบ้าไปแล้วแน่ๆนะครับผมเพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยยูจิแข็งแกร่งมากๆนะครับซึ่งผมมองว่าณตรงนั้นเนี่ยสุคุนะน่าจะรู้แล้วนะครับว่ายูจิเป็นใครหรือว่าถูกสร้างมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเคนจาคุน่าจะบอกกับอุราอุเมะแล้วก็อุราอุเมะเนี่ยน่าจะมาบอกกับสุคุนะณตอนที่เขาเนี่ยเจอกันที่ชิปุย่าแล้วนะครับผมแต่ก็ต้องรอดูกันนะครับสำหรับการเปิดเผยเนาะซึ่งณตรงนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปเว้ย